พระตำหนักเขาน้อย ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาน้อย ทางทิศใต้ถนนสะเดา สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระตำหนักแห่งนี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศร์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชมณฑลปักษ์ใต้ อีกทั้งสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ลี้ภัยทางการเมือง ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองของพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ อาทิเช่น พระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีอีกด้วย และยังเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชกรณียกิจในที่ภาคใต้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง พระตำหนักเขาน้อยปัจจุบันคือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ตัวอาคารมีรูปแบบสถาปัตยกรรมโดเมสติกรีไววัล พระตำหนักเขาน้อยเป็นพระตำหนักที่มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสวยงาม จนได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า